เรือเหาะฮินเดนเบิร์กของเยอรมันเป็นอากาศยานลำที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา ทั้งในด้านความสูง ความยาวและปริมาตร และที่ฉันพูดว่ามันเป็นเรือเหาะลำใหญ่ที่สุดก็เพราะว่ามันยาวกว่าเครื่องบินโบอิ้ง747ถึง3เท่า และสั้นกว่าเรือไททานิกเพียง 24 เมตรเท่านั้น มันมีห้องโดยสารสำหรับ 2 คน 25 ห้อง มีร้านอาหาร บาร์พร้อมเปียโน และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันในการเดินทางระยะไกล เรือเหาะลำนี้ใช้ฮีเลียมในการทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่เนื่องจากข้อจำกัดในสหรัฐอเมริกา มันจึงต้องเติมไฮโดรเจนที่ติดไฟได้แทน ในระหว่างปี 1936 ถึง 37 เรือเหาะลำนี้บินไปทั้งหมด 36 เที่ยวบิน โดยบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกหลายเที่ยวไปยังสหรัฐอเมริกาและอเมริกาใต้ เวลา 19:25 น.ของวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 1937 ขณะที่มันกำลังจะลงจอดที่นิวเจอร์ซีย์ เรือเหาะฮินเดนเบิร์กก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้น และลุกลามไปทั่วภายในไม่กี่วินาที แล้วมันก็ตกลงมาอย่างรวดเร็ว ไม่กี่วินาทีต่อมา หางของเรือฮินเดนเบิร์กก็ตกลงสู่พื้น และเกิดเปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากจมูกเครื่องขนาดใหญ่ เรือเหาะเหลือเพียงแค่ซากหลังถูกไฟไหม้อยู่นานหลายชั่วโมง โศกนาฏกรรมครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไป 35 รายจากทั้งหมด 97 รายบนเรือเหาะ โจเซฟ สปา นักกายกรรมที่รู้จักกันในชื่อเบนโดวา สามารถเอาชีวิตรอดจากอุบัติเหตุมาได้อย่างยากลำบาก ซึ่งนั่นต้องยกความดีความชอบให้กับทักษะกายกรรมของเขา ในปีแรกของการให้บริการข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เรือเหาะฮินเดนเบิร์กได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาจากเยอรมนีได้สำเร็จถึง 10 ครั้ง และเดินทางระหว่างเยอรมนีและบราซิลได้อีก 7 ครั้ง และเริ่มต้นฤดูกาลของปีถัดไปด้วยการเดินทางไปยังบราซิลในเดือนมีนาคม ในวันที่ 3 พฤษภาคมของปีเดียวกัน เรือเหาะได้ออกเดินทางจากเยอรมนีเพื่อเดินทางไปกลับระหว่างยุโรปและสหรัฐอเมริกาตามแผนเดิม 10 ครั้ง และการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกก็เป็นไปอย่างราบรื่น ยกเว้นแค่มีลมแรงที่ทำให้มันแล่นช้ากว่าปกติ วันนั้นมันมีผู้โดยสารเพียงประมาณครึ่งหนึ่งของความจุเต็มคือ 36 คน แทนที่จะเป็น 70 และมีลูกเรืออีก 61 คน เรือเหาะลำนี้ออกเดินทางช้ากว่ากำหนดเมื่อบินผ่านบอสตันในเช้าวันที่ 6 พฤษภาคม และมันควรจะลงจอดที่เมืองเลคเฮิร์สต์ รัฐนิวเจอร์ซีย์ แต่ด้วยสภาพอากาศเลวร้ายทำให้เกิดความล่าช้า กัปตันแม็กซ์พลัสได้ยินข่าวเกี่ยวกับพายุฝนฟ้าคะนอง เขาจึงตัดสินใจบินผ่านแมนฮัตตัน รัฐนิวยอร์ก ทำให้ผู้คนพากันวิ่งออกไปดูเรือเหาะลำใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือเมือง จนเวลา 18:22 น.เมื่อพายุสงบลงแล้ว เรือเหาะฮินเดนเบิร์กจึงมุ่งหน้ากลับสู่เมืองเลคเฮิร์สเพื่อลงจอด แต่เนื่องจากมันมาช้ากว่ากำหนดเกือบครึ่งวัน มันจึงไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปไปยังยุโรป และประชาชนก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมชมหรือขึ้นเรือระหว่างที่เรือจอดอยู่ ประมาณ 19 นาฬิกา เรือเหาะฮินเดนเบิร์กกำลังลอยอยู่ที่ระดับความสูง 198 เมตร และกำลังจะลงจอดแบบพิเศษที่เรียกว่าท่าจอดเรือเหาะลอยฟ้า โดยเรือเหาะจะปล่อยเชือกจากที่สูงแล้วค่อยๆดึงลงมาที่พื้น การลงจอดนี้ใช้คนช่วยบนพื้นดินจำนวนไม่มาก แต่มันจะใช้เวลานานกว่าปกติ ไม่กี่นาทีต่อมาลมก็เปลี่ยนทิศทางกระทันหัน และกัปตันต้องหันเรือเหาะอย่างทันทีเพื่อให้เรืออยู่ในเส้นทาง แต่มันก็ยังคงสมดุลไม่ได้ เวลา 19:21 น.เรือเหาะฮินเดนเบิร์กลอยอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 90 เมตร ขณะที่ลูกเรือปล่อยเชือกเพื่อลงจอดและลูกเรือภาคพื้นดินกำลังดึงเชือกอยู่นั้น ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมา และอีก 2-3 นาทีต่อมา ผู้คนบางส่วนก็สังเกตเห็นว่าผืนผ้าใบของเรือเหาะสั่นเป็นระลอก ราวกับว่ากำลังมีก๊าซรั่วออกมา บางคนก็เห็นเปลวไฟสีน้ำเงินจางๆ ซึ่งอาจเป็นไฟฟ้าสถิตหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พบได้ยากที่เรียกว่าไฟเส้นเอลโม ไม่กี่วินาทีต่อมา เปลวไฟก็ปะทุขึ้นบนเรือใกล้ท้ายเรือ ผู้คนได้ยินเสียงระเบิดเบาๆภายในเรือ และผู้ที่อยู่ด้านหน้าก็รู้สึกถึงแรงสะเทือน เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในตอนแรกคิดว่าแรงกระแทกนั้นเกิดจากเชือกขาด แต่ไม่นานพวกเขาก็รู้ว่ามีบางอย่างที่เลวร้ายกว่านั้นกำลังเกิดขึ้น เรือเหาะฮินเดนเบิร์กเกิดเพลิงไหม้และลุกลามอย่างรวดเร็ว ไม่นานท้ายเรือก็พังทลาย ถังบรรจุน้ำหรือเชื้อเพลิง2ถังระเบิดออกมาจากตัวเรือ ส่วนหน้าของเรือฮินเดนเบิร์กเริ่มโคลงเคลง ขณะที่ท้ายเรือเริ่มแตกและร่วงหล่นลงมา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่มีทีมข่าวกำลังบันทึกภาพ แต่ไม่มีภาพใดที่แสดงให้เห็นชัดเจนได้เลยว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นตอนไหน หนึ่งในผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้คือโจเซฟ สปา เขาเป็นนักแสดงตลกมืออาชีพที่ครอบครัวของเขาอพยพมาจากเมืองสตราสบูร์กประเทศฝรั่งเศสไปยังเกาะลองไอแลนด์รัฐนิวยอร์กตั้งแต่เมื่อเขายังเป็นเด็ก ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนั้น เขากำลังอยู่ในกราบซ้ายของห้องอาหาร และตระหนักได้ทันทีว่าจะรอช้าไม่ได้ เขาจึงทุบกระจกหน้าต่างด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์ที่เขาถือไว้ในมือเพื่อเตรียมถ่ายวิดีโอขณะเครื่องบินลงจอด จากนั้นเขาก็ห้อยตัวออกไปนอกหน้าต่างและเกาะขอบหน้าต่างไว้ เมื่อเรือลอยใกล้ถึงพื้นประมาณ 6 เมตร เขาก็ปล่อยตัวและกระโดดลงมา เขารู้วิธีกระโดดอย่างปลอดภัยจึงลงถึงพื้นด้วยเท้าได้ แม้ว่าข้อเท้าของเขาจะบาดเจ็บ แต่เขาก็รอดชีวิตจากไฟไหม้และการตกได้ โจเซฟเริ่มคลานหนีจากเรือเหาะและมีลูกเรือคนหนึ่งแบกเขาไว้บนไหล่และช่วยให้เขาปลอดภัย และที่นั่นครอบครัวของเขากำลังรอเขาอยู่แล้ว ต่อมาได้มีลูกเรือบางคนของเรือฮินเดนเบิร์กกล่าวหาว่าโจเซฟเป็นคนทำให้เรือตก เนื่องจากพวกเขาจับได้ว่านักกายกรรมคนนี้ได้เดินไปที่ท้ายเรือคนเดียวหลายครั้งเพื่อไปให้อาหารสุนัขของเขาที่ชื่ออุลล่า ซึ่งเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้น และถูกหัวหน้าสจวตตำหนิ สถานที่ที่สุนัขนั้นอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดไฟไหม้ ดังนั้นบางคนจึงคิดว่าโจเซฟอาจใช้โอกาสนี้ในการแอบเข้าไปทำอะไรสักอย่างที่อาจก่อให้เกิดการระเบิดได้ ผู้ดูแลบางคนยังกล่าวด้วยว่าพวกเขาสังเกตเห็นว่าโจเซฟโมโหมากเพราะการลงจอดล่าช้า เนื่องจากเขาต้องห่างจากครอบครัวมาหลายเดือน ดังนั้นเขาจึงอาจต้องการกลับบ้านเร็วๆ เมื่อโจเซฟได้ยินข่าวเรื่องข้อสงสัยนี้เขาก็ตกใจมากจนเกือบจะตกจากบันไดที่กำลังปีนขึ้นไปทำความสะอาดหน้าต่างแต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาทำผิดอะไรแพทย์ประจำครอบครัวแนะนำให้โจเซฟไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งเพื่อฟื้นฟูให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเร็วขึ้นและเมื่อเขาฟื้นตัวแล้วเขาก็เริ่มแสดงละครเบนโดวาที่โด่งดังที่สุดของเขาบนลานน้ำแข็ง เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าอะไรเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้และการระเบิดภายในเรือเหาะฮินเดนเบิร์กครั้งนี้ แต่สาเหตุน่าจะมาจากการปล่อยกระแสไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศที่ทำให้เซลล์ก๊าซไฮโดรเจนเกิดการลุกไหม้ หลังจากเกิดโศกนาฏกรรมนี้เรือเหาะเซปเปลินก็ยังไม่หยุดบินในทันที แต่ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 เครื่องบินเริ่มได้รับความนิยมและปลอดภัยกว่าเรือเหาะมาก เพราะเรือเหาะมีความเร็วต่ำ มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดปัญหาในสภาพอากาศที่มีพายุและยากต่อการจัดหาฮีเลียม มันได้กลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยไปแล้ว และอุบัติเหตุเรือเหาะฮินเดนเบิร์กก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของอุตสาหกรรมการบิน โดยเน้นไปที่การใช้วัสดุที่ไม่ลุกไหม้ได้ง่าย นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นวัสดุทนไฟและดับไฟได้เอง รวมถึงฉนวนกันไฟชนิดใหม่ และยังได้หยุดใช้ก๊าซไฮโดรเจนที่อันตรายในเรือเหาะ โดยหันมาใช้ฮีเลียมที่ปลอดภัยกว่าแทน และเพื่อให้แน่ใจว่าจะสามารถดับไฟได้อย่างรวดเร็ว วิศวกรจึงได้สร้างระบบพิเศษเพื่อตรวจจับและดับไฟ พวกเขาปรับปรุงทางออกฉุกเฉินและเครื่องมือด้านความปลอดภัย เช่น ไฟส่องพื้นและทางหนีไฟด้วยโปรโตคอลด้วยการตอบสนองฉุกเฉินแบบใหม่ที่เรียกว่ากฎการอพยพใน 90 วินาที มันออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารและลูกเรือสามารถอพยพออกจากเครื่องบินได้ภายใน 90 วินาทีในกรณีฉุกเฉิน เมื่อพูดถึงลูกเรือแล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเขาต้องเข้ารับการฝึกอบรมภาคบังคับเพื่อเรียนรู้เทคนิคการดับเพลิงขั้นพื้นฐาน และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์วิกฤตที่อาจเกิดขึ้นระหว่างเที่ยวบิน สำนักงานบริหารการบินแห่งสหพันธรัฐได้ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1958 พวกเขาเริ่มทำการประเมินความเสี่ยงของเครื่องบินเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องมือมีความปลอดภัยก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ขนส่งผู้โดยสาร และพวกเขายังได้นำอุปกรณ์บันทึกที่เรียกว่ากล่องดำมาใช้ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้พวกเขายังเริ่มควบคุมการขนส่งวัสดุอันตรายเช่นของเหลวและก๊าซไวไฟอย่างเคร่งครัดอีกด้วย